นี่อยู่มุมนี้มุมอย่างข้างมุมหันหลังเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้บอสหน่อย แล้วฉันจะไล่รอถ่ายคลิปให้บอสก่อน
เออถ่ายมุมนึงหลักอะไรไปนะเราเอาลงติดต่ออีกโอ้ยจากเสียอย่างแนวเพียงแต่ละมือแต่ละเว้น ยอดค่าเฟกก็ต้องเฮ็ด มา
มาเออ
อู้อันนี้คือ นี่เลยนะฮะแต่เรามีอย่างอื่นด้วยนี่แคบหมูแล้วก็มีแล้วก็มีพวกอันนี้กาแฟร้อน
signature เอาทีละอันก่อนไหม
อันนี้คือกาแฟร้อนนะครับพี่น้องอเมริกาโน่
<laughs> ว้าว
คอยเบียวเขาเย็นห่อนพี่น้อง เนี่ยตอนเช้าๆก่อนไปมหาลัยก่อนไปทำงานก่อนไป ออฟฟิศ มากินแบบ ติดแกมแต่ราคา พื้นบ้าน
พื้นบ้านมาก
วิวก็ดีดูสิป้าดนึกว่าอยู่ยุโรป ยุโรปก็ไม่ปาน
สวยมากมุมนี้คือสวยมาก
แม่นมุมหนีง่ายไปดิเป็นมุมที่ต้องมาไทยเลยมาทางกินเลย
ใช่
เหมือนอยู่เมืองนอกมุมเนี้ยแต่ว่าต้องเอาสารน้ำแข็งออกก่อนนะจะได้เป็นเมืองไทย
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่เห็นอันนี้อันนี้บังอยู่
ไม่เห็น อุ้ยมัน เอฟ ซี ว่าไงบ้างอ่ะ
เค้กน่าทานมาก ยอด
ของดังเมืองอุดรนะนี่เร็วๆรีบมากิน ซัมซามันดังอยู่
<laughs>
<laughs>
อยากทาน
ซัมซามันดังอยู่รีบมากินนะ
อยากไปมากนะครับพี่น้องเรียนเชิญนะครับเด้อ รวยๆปังๆขอบคุณครับ
วิธีการทานนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะ
เค้กราคากี่บาทวะสัน
โอ้ยจะบาทกว่ากี้
แปดสิบห้าบาทเอง
แปดสิบห้าบาทเองไม่แพงนะนี่ คุ้มมากราคานี้
อุ้ยหอมมาก
เค้กอะไรลอดช่องเหรอ
<laughs> เราจองหอมมาก
ใช่
รีบมานะคะมีคนรับหิ้วแล้ว
นั่นมีคนรับหิ้วแล้วด้วย
ล่าสุดเค้กก็จะไปลาวแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ
หมู่บ้านก็จะเห็นขึ้นเครื่องไปสองก้อนบอก
มาแล้ว
มืดไหลส่งขึ้นเครื่อง
ล่าสุดเค้กก็จะไปลาวแล้วเธอ เค้กก็จะไปลาวแล้วนี่อืม บ้าเนี่ยไม่อยากบ้างเนี่ยอืม บึ๊บ เราก็จะอย่างนี้นะครับเราจะรีวิวการวิธีการทานที่ถูกต้อง
สวัสดีค่ะโอ้ยแม่ตามหาจน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ตามหาอายอยู่ใส่กระบอกเห็นนอนทำใจเย็นเย็น
ตามหาไม่เจอ โอ้ ย
ขอถ่ายรูป
คุณแม่
ขอถ่ายรูป
น่ารัก
ดีใจน้ำเจ้าหลงเด้อดีใจน้ำ
สวัสดีครับแม่
อ้อม
แม่คือ
อายุน้อยร้อยล้าน
แม่คือเก่งแผ่น้ำหาพอโลกที่ไหนมาส่ง
โอ้ยระดับนี้แหละเนาะ
อ้อมหาตั้งสามรอบแล้ว
บ่แม่
เอามาซ้ำ
ลูกค้าบอกว่ารักหลานอยู่ใส่หากับพอไปน้ำถามน้ำ
นั่นเห็นไหมคอย
มันหาพิกัดไม่
ข้างเอา
ได้ยินเสียง
เจอ มันตั้งตั้ง จี พี เอส มาไม่เจอนะ
ใช่ไหมแม่
ค่ะ
มันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่ขึ้น
น้องน้องนาริตาก็น่ารัก
ขึ้นใช่ไหมมันยังไม่เข้าระบบ
มันบ่แม่
มากเลยเนาะอุ้ยร้องเพลง
กำลังไล่สดอยู่นี่แม่กำลังไล่สดอยู่ด้วยแม่เด้อขออนุญาต
ร้องเพลงกับแม่เก่งหลาย
อ๋อไล่สด
โอ
ถ่ายรูปได้อยู่ไม่เป็นไร
้ อุ้ยหล่อจริงด้วยเนาะ
ดีใจไรแม่มากเลยเนี่ยอันพากันสั่งอย่างกันบ้าง
อะ
ไม่อยากให้
เขาไปสั่งกันไหมแล้วถ่ายรูปกันนะแม่เนาะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันไหมมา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 
เออเออเออมาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อน
ลูกสาวเป็นคนถ่าย อ่าอ่า
เออเอา
ภาพไทยเห็นแน่บักหลา ขออนุญาต
มา มายายน้อย
รูปให้นะคะ โอ้ตามหาอ้าย
รอรอตั้งแต่วันนั้นจริง
เสียดายจังอยู่กรุงเทพ
ตามหาลูกจังไรแต่ว่าบอกมาจากไหน
อ่าสูงแต่เนาะ
แรงไชัยภูมิแมนครับ กรุงเทพมีส่งไหมครับ กรุงเทพก็มีนะครับ น้องโกกี เอฟ ซีถามว่า
เอาอีกเบสเอาอีกใช่ไหม
กรุงเทพส่งไหมคะส่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
ใช่ ต้องมีคนหิ้วไปใช่ไหม
อ๋อไม่อยู่ตอนอยู่แค่หรือเปล่า
ต้องมีคนมาหิ้วไปเอานะครับนะเพราะว่า มันเป็นครีมสดนะครับมันต้องอยู่ในความ
เกินอะไรวะ
เกินฟังเดียวว่าสิเกี่ยงกันดิ
เย็นตลอด นะครับมันต้องอยู่ในความเย็นตลอด
เอาน้องสมมายืนใกล้พระเอกมั่งเปลี่ยนกัน
นะเปิดกทมบ้างโอ้ยไกลโพด สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่อยู่นะครับ เออติดติดกันอีกแล้วพอยังกินคุณ
ค่ะ
โอ้
ได้บ้างมีอะไรบ้าง
ไปยืนข้างๆก่อน
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากไปจังเลยมาครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เขาติดติดกันพูดไปถึงเลย อยากไปครับเรื่อยๆนะครับอยากกินเค้ก ลอดช่องมาครับจะติดไหมครับวันนี้ไม่ติดนะครับวันนี้ก็ก็ ว่างอยู่นะครับวันนี้ก็ไม่ติดนะครับว่างอยู่ น่าจะส่งน่าจะส่ง
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ส่งทาง รถทัวร์ไม่ได้นะครับมันมันมันจะละลายเลย
อุ้ยดีแล้วแม่หมู่บ้านว่าดีดีดีมือนี่พอดีอยู่
นะครับมันจะละลายนะ
หมู่บ้านนี่รถตีขอบคุณ
จะละลายต้อง
ตีมา
ประมาณนึง
เชิญเลยครับเชิญ ตามสบายได้ไหม แคบหมูกับพี่ขายได้ไหมเด้อมือนี่เด้อเลือกกันเลยแม่ ทำไม สาธิต
แคปเราค่อยเอามานี่ต่างหากค่อยมารีวิวทีหลังเนาะ
ข่อยจะไม่กินของนี่ต่างหากเราเที่ยงข่อยอยู่
หนึ่งสองสาม
ป้า พี่น้องนี่เลยวิธีการทานนะครับผมเรียวๆอันนี้บีบน้ำตาลโตนดก่อนบีบโรย
เอาบนเป็นซอสบ่
ไม่ใช่ซอสแม็กกี้นะน้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนด
ปีใหม่เปิดไหมคะอยากไปเที่ยวฉันก็
เปิดตลอดจ้า
เปิดตลอดนะครับ
ปีใหม่ก็เปิดใช้ปีใหม่อยู่แต่ว่าก็จะมีมือหยุดอยู่ อันงานทุ่งสีเมืองก็เปิดใช้อยู่
แม่นบ่ครับ
เปิดแค่งานทุ่งอยู่ นี่มา
บอสหล่อมากวันนี้ว่าสัน แล้วรอทุกมือนะ
อืม แกอาบน้ำอยู่มั้งแกตามมาอืม อืม
ข้างในร้านอยู่
ใบเตยไหม เลือด แล้วอยู่กาแฟนะโอ้ย ไม่อยากตายเลยอ่ะ
อืม
อืมกาแฟที่น้ำอร่อยมาก
แต่คอฟฟี่
ป๊าด
หรืออเมริกาโน่ไม่รู้
ไปน้ำกันลองซอง อีเหลีย
ไม่ได้ลองฉ่ำหรอ
ฮะ
ฉ่ำไงแซ่บ แบล็คคอฟฟี่ฉ่ำอร่อย
ไปไปน้ำกันลองซองแบบว่ามันไปน้ำกันลองซองไหมเนี่ย เข้าใจไหม
ลองซอง
คิด เข้าใจป่ะ
ลองซองคือเคียงข้าง
แมน มาสั่ใช่
<laughs>
ไปไปไปนี่เนี่ยสองกิโลนี่ธนาคาร
อ๋อ
หืม
ยั่วมาก อีกแล้ว
มาอีกแล้วอะไรจะไหนก็ได้สลาบุตรก็ได้
มาอีกแล้วมามาทุ่มไม่ได้พร้อม
มาดีดี พญาสลาบุตรนี่เด็กเดี๋ยวถ้าอยากเราจะห้อง
เอาบ่
ได้ซื้อ
แล้วใช่ไหมไม่มีเล่นแล้วใช่ไหม
ได้ซื้อเนี่ยย้อนพญานี่เด้
ของบอลนี่บอก
บอสลาบุตรนี่
อ๋อ
ย้อนซอซอผู้นี่เด้
โอเค
ก็เลยเป็นสลาบุตรวารุ่น กกเงิน
กาแฟร้อน เนี่ยเค้กบรรยากาศดีมากสุดยอดครับคอยบอกเลยคอยนึกถึงช่วงที่คอยเป็น
อืม เมืองนอกเนาะ
อันยุโรปอ่ะแบบนี้อร่อยนี่
เนี่ยให้ดูเลยมันเป็นอันนี้มันเป็นอะไรนะขนมไทยนะเหมือนเอเหมือนในพวกทองหยิบทองหยอดข้างบนไหม
สวย ต้องหยิบต้องหยอด
ใช่
อร่อยเลยบอกให้เลยฉ่ำมากวันแรกที่บอสเอาให้ชิมอ่ะห่วยหม้อไปอยากชิมฮอดอันถาดไส้มากเลย
นี่เหรอ
<laughs> อร่อยจริงๆเริ่มตั้งค่า ติ๊กต็อกมาหันนี่ เฮ็ดนี่นี่หน่อยจุดแดงเลยลืมตั้งค่าอะไรขึ้นมา <laughs> ลืมตั้งค่าลบอันสิบแปด
บอก อืม อืม หอม หอมแห้ง
แต่ว่ากินใบเตยหอมมากจริง
หอมจริง อืม เป็นน้ำกันหลองสอกดีมาก
แปลแปล
ให้เจ้าลอยอ่องลอง
แปลเป็นไทยก็คือเอ่อเดินเคียง
ไปเข้ากันเข้ากันดีมาก
เดินเคียงคู่กันไปดีมาก <laughs> น่าทานมากคนหรือเค้กครับ
อืม นี่เนี่ยพี่น้องมันเป็นใส่เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะว้าเหียบเหรอ
ใดๆคือนิ้วสวยเลย
อืม
มือบอลพงามอีกเดียว
อืม
ไม่เคยไปอุดรยินดีนะครับพี่มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อนะครับพี่หนิงเนาะ
พี่ปาร์ตี้เหรอ
ไม่เห็นนะลูก
ปาร์ตี้นอน
ไม่มา
กล้องในนี้หมดแล้ว แต่ว่าพับไปแล้วไงเขาพับไปแล้วแต่ว่า
กล่องเค้กหมดใช่ไหม
อ๋อสำรองใช่ไหม
นัตตี้ไปไม่ได้ลูกเขาต้องเดินทาง มีแต่นัดน้อยเหรออยู่นี่นะให้ไป
ขัดหน่อย อืมบอสฉ่ำมาก
ลูกค้า
โอ้เพื่อนลูกค้า
นี่ลูกค้าก่อน
สวดบ่พอมาสั่นเอาแต่สวดตัวเนาะแล้วบนทางนี้ผู้ใดได้ล่ะ ถามก็ได้เนาะเอ้ย สวัสดีค่ะพ่อพี
อืม
หน้าแวะไปทานมาเลยพวกเจ้า
จบมาก เนี่ยเฮปโต
บอดที่ตัวน้องมันเนี้ย มึงมึงคือน้ำไรเอือกอยู่นี่
เขาก็มีของเขาอยู่เอามาแล้วเหรอหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
ชาไทย อร่อยมาก แซ่บ
เอฟซีจากสปปลาวสวัสดี
มือแรกก็มีคอนเสิร์ตด้วยนี่พี่น้องเอ้ยชัยภูมิ
งานอย่างครับบอด งานเฉพาะพญาแล
งานพระเจ้าพ่อพญาแล ล้างมือก่อน งานเจ้าพ่อพญาแล แล่ซ้ายแล่ขวา อันนี้กล้องอย่างนี้กล้องจะเค้กบอก
ก่อนจะว่าใส่บอกเปิดประตูเนี่ย ขอบคุณครับ
เชิญจ้า
เก็บก่อน
แตงกระเชิญ พี่หนุ่ม เดี๋ยวใครจะบอกแล้วมาจอแห่งเท่งเด้อ สร้างอ่ะ แมนเอาเอาไป
บอกมุ่งรถต้องเข้าไปเลยเดี๋ยว ไปแต่มุ่งไหน
อัน มุมข้างหน้าเลย ใช่แล้วมันพับ อ่า กลางให้มันพอดี แต่มันหมุนมันหมุนได้บ่เอ้ยมันมันมันพอพอดีดิ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันจะไปเบิ้งน้ำกันก็ได้
มันไม่ว่าข้างบนเหรอ
ร่มแมน
มันจะมีคนไปนั่งอยู่ใช่ไหม
มีมันมันพับได้ไงสวัสดีครับ
ต้องผ่อนอยู่ด้วย
ได้ครับผม
ดาฟ้านะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตอีก
ติดตามจะอยู่ฟินแลนด์บุดะ
แมนบอครับ
แม่นจ้ะอาถ่ายอันไหนนะคะ
มา เอามุมไหนมุมนี้น้องจะงามเนาะ <laughs> เอาไล่สดเด้อได้ปะล่ะ
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมอันนี้คือ
เอาสร้างคนบนเมื่อหรอบ่บัด
เดี๋ยวจะมากันเอาได้แต่ว่าขึ้นไปก่อน
ก็เอาใส่ถุงสิ
แบกขึ้นไปไว้ก่อน ไม่เป็นเท่า
มุมนั้นสวยด้วยนะมุมนั้นถ่ายมาเงี้ยสวยครับ
เอาใส่ถุงไว้ค่ะ
ไอ
เออใช่ใช่ หนูเอาเงินจากถุงออกสามร้อยมาจ่ายค่า
หมายถึงว่านี่เงินอะไร
อ๋อตอนแรกหนูก็ว่าพี่มันมีเงินหน้าร้านหรือไหม เข้าใจไหมพี่ให้เงินหนูไปแลกใช่ไหม
ใช่
ก็เทใส่แล้ว
ได้ครบไหมล่ะ
ฮะ
ได้ครบไหมล่ะ
เหรียญห้าเหรียญสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหลือเงินพี่น้องเอ้ยน้ำตาล สาวใจสู้น้องสาวใจสู้มาก ขี่มอเตอร์ไซค์ ตากแดดจนผิวดำไปหมดเลยอ่ะ ทีมงานเบื้องหลังเรา
ทีมงานพนักงานใหม่
พนักงานใหม่หรอ
พนักงานมาอยู่อุดรได้
จากเป็นไพ่อย่างนั้นเนาะพยาบาลฟินแลนด์เนาะแต่ละมือแต่ละปีเนาะ
เอาพนักงานทำไมใส่ทอง
พนักงานขึ้นรวยแท้
ห้องเก้ค่ะซื้ออยู่ตลาดยี่สิบบาท
ป้า พนักงานเขาพี่น้องใช่ไหม
แต่ตกใจแต่ว่าแต่เริ่มเริ่มลงตัวแล้ว
สบายสบายแล้วอยู่นิ่งนิ่งดีแล้ว
ได้แล้วเมื่อวานนี้เกือบหัวหมุน
นิ่งดีแล้วอ่า
กระบอกแล้วเป็นแต่มือแรงอะไร มันประกาศเป็นชูมือดอก
วันนี้เขามันอะไรเลยรถบานไปซุ่มในหัวมึงเนี่ย
ไล่ฟ้องกันดีกว่า
เออ
เรื่อง
อันนี้ก็มาทำงานรับจอบวันละยี่สิบห้าบาท น้องสาวน้องน้ำตาลเนี่ยบ่ล่ะ
แต่กับข้าวแล้ว
เฮ็ดแต่มีอาชีพบนสุคนเด้อพี่น้อง
มาเซเว่น
แม่นซุปนี่ชูนี่
ไปเซเว่นมาเนี่ย
บ่ต้องออกค่าตัวดอกกินค่าอันกินข้าวกับเบิดแล้ว
แล้ว
กูงงสุดๆป้าได้เบียร์ได้ง่ายซะแล้วเนาะ ลูกหลาน
นี้ก็จะหัดให้น้องล้างจาน เผื่อ จะเลยไม่อยู่เผื่อพวกพี่ๆไม่
ฝึกล้างจานใช่ไหม
ใช่ค่ะให้น้องล้างจาน
เริ่มจากเก็บร้านก่อนอันดับแรกนี่เห็นไหมเก็บร้านเก่งมาก
เด็กเก็บร้านอันนี้ก็เป็นให้ลูกค้ากลับบ้านพี่น้องลูกค้าข้างในสั่งกลับบ้านก็ ตอนนี้เขาจะสั่งไปลาวด้วยสั่งข้ามสปปลาว สั่งสั่งไปกินที่ลาวส่งนอก <laughs> เค้กส่งนอกนะจ๊ะที่รักจ๋า ปวดขาป่ะแม่ <laughs> ผมย่างวะนี่เกือบตาย
น่ารักคือเก่า
น่ารักเหมือนเดิมสวยงามมากเลย
อาจจะบ้านเรียวอะไรแม่มันบ้านบ้านได้เก็บรายละเอียดปันไหนเฝ้าเปิด ครับผม
อะไรอร่อยที่สุด
แนะนำกาแฟคุณแม่หน่อยฮะอันไหนแซ่บ
ถ้าอร่อยที่สุดก็คือคนทำกาแฟ
ถูกต้องเพราะหน้าตาหล่อมาก
หมูเปี๊ยะค่ะ
แซ่บป่ะจ้า อุ้ย แล้วช่องนัวบ่หอมอยู่เนาะ อันนี้กลับบ้านแล้วใช่ไหมฮะ ปาดซื้อกลับบ้านด้วยแคบหมูกลับบ้านด้วย ขอบคุณนะครับ แม่จะกินอะไรแม่แม่อะไรเป็นตาแซ่บแม่ เพื่อนนี่แซ่บมันขึ้นกินแซ่บมันเป็นใส่ล่าว่า วันนี้